ในการแข่งขันวิ่ง สองร้อย เมตร รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีหญิง รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่ แปด สสิธรประทุมวงศ์ โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมา ช่องวิ่งที่ เจ็ด จิราชาปลื้มพันธ์ โรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ ช่องวิ่งที่ หก สิริรอดเนน โรงเรียนมารีรักษ์ ช่องวิ่งที่ ห้า ธันวรัตน์อยู่รัตนวาริน โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล ช่องวิ่งที่สี่ สุวิมลสะเทียนทอง โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล ช่องวิ่งที่สาม ปิยาพรชัยรบ โรงเรียนมารีรักษ์ ช่องวิ่งที่สอง พิชยธิดาจันพวง โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะโสธร และช่องวิ่งที่หนึ่ง ณัชชาชินอักษร โรงเรียนมารีวิทยา ออกตัวมาแล้วครับการแข่งขันวิ่งสองร้อย
แมงเบ็ดเนาะ
เมตรหญิงครับรอบชิงชนะเลิศครับตอนนี้ครับ
แดกหมดเลย
นี่ครับน่าจะเป็นจากโรงเรียนเสาให้หรือเปล่าครับตอนนี้กำลังพุ่งตัวขึ้นมาในระยะร้อยเมตรสุดท้ายครับมาดูครับตอนนี้
อีกไหมเนี่ยไอเดืออีกไหมเนี่ย
ครับขับเคี่ยวกันมาครับจังหวะนี้ครับมาดูว่าใครจะอยู่ใครไปครับจังหวะนี้ไล่กันขึ้นมาแล้วครับอันดับหนึ่ง สอง สามครับ โอ้โหครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่วินาที
สถิติประมาณ ยี่สิบสี่ วินาทีครับ